ยางเบิ่งข้างหลังเวทีครับว่าเป็นยังไงเนี่ย ไปทำ พนักงานคนนี้ก่อน ให้ขึ้นเป็นคอนวอย พอสมควรทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน เดี๋ยว มื่อนี้ไปล้ำใส่
โอ้โห
ฮะ
บ้านอะไร
ฮะ
บ้านมู
ไปล้ำใส่บ่หูจัก ท่าพระ
ไม่มัว
ไปทางไหนไปทางไหน
เออ
ท่าพระขอนแก่น
น้องเรา น้อง
อ้าวไปเด้อ
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
โอเค
เออ
<laughs> อันนี้เป็นมูพอนะครับ อันนี้พอ ไอเอ็มไหม
บ่เห็นเราเราไปเสียบ่
อ๋อเรากับเก็บเต็นตัวลูก
เก็บเต้นก็บ่เห็นมึงไปถามบ่
เออ อืม ไม่เป็นหลังเวทีครับเอามาทั้งเพจลูกๆครับอันนี้ ช่วงที่ เอ่อเก็บห่านนะครับ เก็บห่านละ ไปตั้น อ๋อ อ่า บรรยากาศนะครับหลังเวทีตอนเช้าก็จะประมาณนี้ไทยบรรยากาศนี่เห็นนะครับไทยบรรยากาศนี่เห็นว่า อ่าหมอลำเฮาเวลา เลิกแล้วอยู่ทางไหนอันนี้เบื้องหลังนะครับพี่น้องเบื้องหลังนะครับ อ่าส่วนมากที่ไทยเห็นตั้งแต่เบื้องหน้า อันนี้ไทยเห็นเบื้องหลัง อันนี้คือไทยเห็นเบื้องหลังนะครับ นี่ครับ ความเป็นจริง คุณแหละครับแต่งตัวพร้อมสิอาบน้ำ อันนี้เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง นี่คือเบื้องหลังนะครับ เบื้อง พี่น้องได้เห็นหน้าเวทีนะพี่น้องพอท่านได้เห็นหลังเวที อันนี้คือหลังเวที
จำได้ปะ
นี่หลังเวที เวลา อาบน้ำไป
สวัสดีครับพ่อ
ฮะ
พ่อจะจำได้บ่ว่าล้างหน้า
ฮะ นี่ละเบื้องหลังนี่ละ
ครับ
อาบน้ำไป
ยังเลยครับพ่อ
เนี่ย
กำลัง
เบียดเดี๋ยว
หน้าอยู่ครับ
เนี่ยไม่ต้องอาบหรอกลูกมันหนาว
พ่อเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่บอกกับวัฒนา เพียครับเพีย
ครับ
ลูกสาวผมมา
สวัสดีค่ะ
เพียโอ้แต่ละคนตอนสมัยเช้าน่ารักทุกคน <laughs> ไปทางไหนเมื่อไหร่ไปไปลูกสาวไปทางไหน
ค่ะวันนี้ไปที่มอไอ งานงิ้วขอนแก่นค่ะ
งานเงียวค่ะ
ไปพอกันเด้อค่ะพี่น้อง
เมื่อนี้เขาเลิกตีสองเขาเลิกตีสอง
ติดซ้อมบ่คะพ่อ
ได้จ้ะตีสอง ตีสองตีสองอาจจะได้เล่นสองทุ่มนะลูก
ครับพ่อ
อาจจะได้เล่นสองทุ่ม
ครับ
อันนี้มันอาบน้ำไปเนี่ย อาบน้ำไป
แต่ส่วนมากส่วนมากสิ
ฮะ พวกเราคือขาวกว่าหมู่ฮะ
ส่วนมากสิตากแห้งครับพ่อ
โอ้ตาย
<laughs> เพราะว่างานบ่ไกล
ตั้งพี่ อ่าเอาตั้งพี่มาตั้งพี่ อันนี้ กินได้ซองแต่น้อนอนนี่นะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ อันนี้คือหมอลำเฮานะครับ
กินต้มตาว่า
เพกโอ้ ยังมาเช้าลืมก่อนลำมาก่อน
แล่นฟ้าไปขึ้นจากอันพื้นเนี้ยกับเขาห้องน้ำแล่นออกจากห้องน้ำ
อ่าต้องเบิ่ง ต้องต้องเบิ่งไล่กลุ่มดีๆนะอ่า นี่นะครับพระเอกนางเอกเขาอืม โอ้ลงเพิ่นนี่ครับ เอา อันนี้เราเป็นผู้ชายนี่เป็นผู้หญิงเนี่ยฮะเบ็ด เราเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเนี่ย อันนี้ อ่าปกติเราเล่นล็อกนะ ลากไปไอ้เล่นเล่นเล่นวงสตริงมาดิ
จ้า
เล่นวงสตริงมาดิ
อันบัดช่วงอันพอเลยตีคือบ่ให้หนูขึ้นน้ำนุ่นน่ะนั่งทาขึ้นอยู่
บอกบักลาต้องลองล็อกล็อกแล้วเบา
บักโอ้ยบักลาพะเนาจะฟ้องกันหามีมาแต่เด้
แล้วเบาเสียงผู้ชายด้วย แล้วเบาเสียงผู้ชายด้วย
สิว่าผู้ชายอหย่างพอมันเป็นนางเอก
บอเนี่ยส่งผมผู้ชายเลยเนี่ยส่งผมเสีย
โอ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
้ยหัวจะปาด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ โอ้ย คืออย่างนี้เลยคืออย่างนี้เลย อันนี้บรรยากาศด้านหลังนะครับบรรยากาศด้านหลัง บรรยากาศด้านหลังมันอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ด้านหลังอยู่ประมาณนี้ อันนี้ถ้าเห็นด้านหลังนะครับถ้าเห็นด้านหลัง นะครับพี่น้องเห็นเห็นด้านหน้ามันโดนแล้ว นะครับ โอ้ไปทางไหนเลย
ยังไป
เออย่างดูแท้เลยเนี่ย
ตามอย่างนอนไหมครับ
เอาใบใบบัวมันหนาอยู่ดอก
โอ้ทั้งพี่ครับอันนี้เบื้องหลังเบื้องหลังแห่งความสำเร็จ นะอาจารย์หายัง
อาจารย์มาสิลงสาบัวมาสั่น
อันนี้ไหมอันนี้ที่ราทายยังเนี่ย
อาบน้ำค่ะ
อ๋อพระอาบดอกเพราะว่าอาบเมื่อแรงทีเดียวพอแล้ว
<laughs>
อ่าลูกๆอันนี้เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังขนาดสวยครับอันนี้เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง เบื้องหลังอย่างแท้จริงนะครับนี่แหละครับชีวิตจริงของหมอลำเฮา นะครับนั่นแหละครับ อยู่ในเบิดสุหมองนะครับ ส่วนลูกๆค่อนไหวกับพวกละครับพร้อม ฉากด้านหลังมาที่โอ้ ห้ามดีอยู่ด้วยเนาะหมดแล้ว <laughs> ผมมีคนยองกับยองของเจ้าของนี่ละ เอ่ออันนี้ถ้าเห็นเบื้องหลังนะพี่น้องถ้าเห็นเบื้องหลัง อ่าเบื้องหลังเบื้องหลัง ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาพออีกคนหนึ่งผู้ที่ เบิดขึ้นนะครับเบิดขึ้นต้องใช้คำว่าเบิดขึ้นต้องใช้คำว่าเบิดขึ้นแต่สิ
ครับ
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วขึ้นหลับยาวเลยมั้ง
บ่ทันกินครับ
เราท่านกิน
ลางมื้อบ่ บ่ได้กินข้าวนอนเลยครับ เมื่อย
เนี่ยอ๋อ
<laughs>
อ๋อคืออวบอยู่ขนาดไม่ได้กินข้าว
ครับ ก็สิบ่กินคือลด อยากลดหุ่นครับ
อ่าอยากลงทุนสิไปผมยาวมือเอาวะ
ครับ บ่ไหวแล้วครับ มันลนครับ <chuckles> เริ่ม
ยาลูกสาวดึงได้ลูกสาวดึง
<laughs>
อ่าอันนี้คืออาจารย์ซี่นะครับนี่ครับผู้ที่คุม
ครับ
อ่าระบบ ดนตรีนะครับ เดี๋ยวเขาจัดใหม่เนาะไออินอินดี้เขาให้มันกระชับนิดหน่อย
ครับผม ครับมื้อ มื้อคืนเล่นมื้อแรกครับบ่ทันเข้ากันปานใด
โอเคแจ๋วเลยเขาแจ๋วเขาย่องขนาด
ครับ <chuckles> บ่ทันเข้ากันปานใด แต่ว่าก็ม่วนอยู่ครับม่วนอยู่
อาจารย์เสียมวนเอา พอฝากไว้น้ำครับอาจารย์เสนิวทศกัณฐ์
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ เบื้องหลังครับเบื้องหลังครับ หมดแล้วครับพี่น้องย่างเบื้อง อันนี้ลงของ ขึ้นของอันนี้เบื้องหลังนะครับพี่น้องให้ให้พี่น้องเบื้องนี้ให้พี่น้องเห็นเบื้องหลัง ให้พี่น้องเห็นเบื้องหลังนะครับ นี่ลูกๆอ่ะนี่แหละครับยกของคอนวอย นะครับ ยกของของของ ซุปเมอร์ครับกิจวัตรประจำวันของพวกเขานะครับ กิจวัตรประจำวันของพวกเขานะครับ ที่นี่คือตรงนี้ ฝากคนใหม่น้ำเด้อ ฝากคนใหม่น้ำเด้อ ครับ ลูก จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับใส่เวลาเก็บประมาณ สามชั่วโมงเขาก็สิแล้วประมาณเก้าโมงนะครับเวลาประมาณเก้าโมงแล้วก็จะออกเดินทางนะครับ ใส่สุดนะครับอันนี้ถ่ายไปเบิ้งบรรยากาศเด้อถ่ายเบิ้งบรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไหมครับสวัสดีครับ